เราก็เทศนี้เพื่อให้เป็นมงคลแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลาย โดยวันนี้ <coughs> มีท่านอาจารย์ศรี ท่านเป็นหัวหน้าพี่น้องชาว จังหวัดร้อยเอ็ดเราทั้งจังหวัดมาเต็มไปหมดตลอดพระเจ้าพระสงฆ์มาจำนวนมากมาย ในนามที่ท่านเป็นครูเป็นอาจารย์นั้นนะครูอาจารย์จึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ถ้าไม่มี วาสนาบุญญาภิสมภารอย่าเข้าใจว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหานะ ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบุญญาภิสมภารของตน อย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างเช่นท่านศรีนี่ท่านประกาศคำเดียวเท่านั้นอ่ะ กระจายกันทั่วร้อยเอ็ดทั้งประชาชนญาติโยม พระเณรหลั่งไหลกันมาเต็มหมดจนจะหาที่นั่งไม่ได้นี่ก็เกิดขึ้นจากบุญวาสนาบุญญาภิสมภารที่ได้เคยสร้างสมรมมาด้วยกัน ลงกันจิตใจมีความเคารพเลื่อมใสและปฏิบัติตาม นี่เป็นอำนาจวาสนาแล้วเพราะฉะนั้นจึงเราเคยพูดเสมอว่าอาจารย์ศรีนี่ท่านเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารอยู่มากทีเดียว ลูกศิษย์ลูกหาท่านมากฝ่ายพระก็แยกไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆภาคไหนภาคไหนออกไปจากเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ศรีทั้งนั้นทั้งนั้นลงถึงภาคใต้มีเยอะนั่น นี่ก็เป็นไปตามนิสัยวาสนาจะมีลูกศิษย์ลูกหามากถ้าไม่มีนิสัยวาสนาจะให้มากอะไรก็ไม่มากนะมันขึ้นอยู่กับใจ ตามนิสัยวาสนาสายของใครของเรา ใครมีสายไหนสายไหนครูบาอาจารย์แต่ละองค์ละองค์เป็นสายเป็นสายมีลูกศิษย์ลูกหา ตามนิสัยวาสนาของตนที่สร้างเกี่ยวข้องกันมาเนี่ยเป็นอย่างนั้น นี่ท่านเหล่านี้มาก็มาด้วยนิสัยวาสนาของท่านผู้เป็นหัวหน้าได้พาสร้างบุญญาภิสมภารมาโดยลำดับเคยเป็นครูเป็นอาจารย์มา บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายทั้งฝ่ายฆราวาสทั้งฝ่ายพระก็มีความเคารพนับถือแล้วปฏิบัติตามนี่ละอำนาจแห่งบุญกรรมของเราที่เคยเกี่ยวข้องกันในบุพเพนิวาสชาติปางก่อนหากเป็นไปเอง ลงใจไปเองลงใจไปเองอย่างนั้น นี่วันนี้ท่านก็พาลูกศิษย์ลูกหามามากมายมาคารวะ ทำวัดทำวาขอโทษขออภัยหากมีความผิดพลาดประการใด ก็ขอครูบาอาจารย์ทั้งหลายให้อโหสิกรรม และต่อไปจะได้สังรวมระวังทำตัวให้เป็นคนดีต่อไปเป็นพระดีต่อไปทางนี้ก็ให้อภัยทุกอย่าง เรียกว่าให้อภัยไม่เอาเป็นโทษเป็นกรรมต่อกันและกันนี่นี่ก็ตอบรับกัน